เอ้ยเอ้ยเอ้ยก็เธอน่ะสวยข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวยไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี
หนังสือไม่เคยอ่านงานค้างก็ไม่ส่งเล่นเก็บไปทั้งวันติดสู้ไปด้วยกันลาดีดาดีดาลาดีดาดีดีแค่นั้นเก็บในห้องก็ไม่มีก็มีแต่คำว่าศูนย์รอมอซอลาดีดาดีดีลาดีดาดีดา
น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้น
แค่หนึ่งนาทีต่อจากนี้เราขาดกัน เธอไม่เหมือนเดิมช่างพูดจาไม่อยากฟัง ให้จบคืนนี้ถือว่ามันเป็นบาปกรรม ลืมมันได้แล้วก่อนฝ่าสังลาตะวัน ลืมมันให้ลงอยากจะลืมมันให้ขาดทำดีแทบตายแต่สุดท้ายก็ต้องจากรอยยิ้มของเธอมันประทับลงที่ปาก สิ่งที่ร่วมทำไม่ใช่บุญถือว่าบาป
เป็นแค่ราชาหล่อเท่ ระวังโดนเจียมยิงเป๋กลับบ้านเก่า
ตำแหน่งอาจจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ตำนานราชาจะอยู่ตลอดไป
DJ Santoy.
นี่คือราชาหล่อเท่
So bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
มุดชึบ นี่สามารถกดยิงได้นี่เดี๋ยว cooldown reset ทันทีนะครับจุกใส่จุก cooldown reset ทันทีนะครับใส่จุกโอ้โหเรียกได้ว่าลิงมาแล้วบอกเลย meta ลิงต้องมาจังหวะนี้อะจับ เอาไม่ได้วะ นี่ลิงมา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 เลยบอกเลยลิง
พิสดาอุลสยายาบินชนิดาปอยติชดาคิดหอหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัว
พระเจ้า จะไม่มีวันให้ความรัก กับคนร่านอย่างเจ้า
ตอนเล่นเกมฟรีไฟร์ครั้งแรกคิดว่าการเติมไร้สาระ ต่อมาเติมแค่นิดเดียวเองจะเป็นไรไป และสุดท้ายมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดอะเนอะก็ยังว่าของมันต้องมี